ปู่ครับ แล้วแกมีบ้านที่ไหนไหมครับพี่
แกย้ายมาจากประดูงามอำเภอศรีเทพนี่นะ
ศรีเทพเนี่ย
ย้ายจากประดูงาม
แปลว่าก็เป็น
มาหลายปีแล้วล่ะมา10 กว่าปีแล้ว
คนศรีเทพเนี่ยเหรอฮะ
ครับคุณศรีเทพครับ
แล้วเบอร์ลูกชาย เราถามว่าหลวงพ่อไหน
โอ้โหร้อน ร้อน เมื่อกี้ผมถามชาวบ้านก็บอกแกออกไปไหนก็ไม่รู้นะ
ออกไปตั้งแต่กี่โมงครับ
น่าจะเป็น ไอ้ มืดๆอ่ะ
ฮะตั้งแต่มืดเลยเหรอ
เมื่อวานเขาว่ายังอยู่อยู่นะ
สวัสดีครับ
ครับหลวงพ่อผมดับเคลือบครับ
อ๋อไม่ใช่หลวงพ่ออันนี้ลูกศิษย์ครับลุงแดงครับลุงแดง
อ๋อลุงแดงไหนนี่
ลุงแดงลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยแหละครับผมอยู่ปทุม
อ๋อ พอดีผมมาหาหลวงพ่อมาตรวจเยี่ยมท่านไม่เห็นท่านอยู่วัดเลยครับ
อ๋อหลวงพ่อมา ไปไหนไปมีกิจนิมนต์นะมีคนนิมนต์ไปครับ ยังไม่ถึง
ไปวันไหนครับ
อ๋อมาไปครับมาจากเข้ากรุงเทพมาครับมาที่กรุงเทพ
อ๋อนิมนต์ไปเมื่อวานหรือเปล่าครับ
มาเมื่อเช้าครับ
อ๋อแล้วแม่ชีไม่เห็น
เดี๋ยวเย็น
ไม่เห็น
เดี๋ยวหลวงพ่อกลับเดี๋ยวหลวงปู่กลับตอนเย็นครับผม
อ๋อหลวงปู่กลับตอนเย็น
ครับผม
อ๋อบอกว่าดับเครื่องมาหาตรวจเยี่ยมแค่นั้นแหละครับ
ครับผมครับ
อ๋ออาจารย์ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ ปู่ครับ
แม่ชีก็ไม่อยู่
ก็แม่ชีมาด้วยหมดเลยครับแม่ชีมาด้วยครับ แม่ชีแล้วก็ลูกแม่ชีก็มากับหลวงปู่ครับ
อ๋อลูกท่านก็ไปเนาะลูกหลวงพ่อเนาะ
เดี๋ยวคุยกับหลวงปู่ก็ได้ครับ ฮัลโหล
ครับหลวงพ่อผมโยมเคลือบนะ
ว่าไงครับ
พอดีผมจะมาตรวจเยี่ยมอาจารย์หน่อยพอดีอาจารย์ไม่อยู่เนาะ
อ๋อจะมาทำอะไรนะ
มาตรวจเยี่ยมครับมาเที่ยวหาหลวงพ่อเฉยๆ
มาเที่ยวหา
ครับ หลวงพ่ออยู่กรุงเทพเหรอครับ
เขานิมนต์มากรุงเทพเดี๋ยวก็กลับ
อ๋อวันนี้หลวงพ่อกลับใช่ไหมครับ
บ่าย 4 บ่าย 5ก็กลับแล้ว
อ๋อ4 โมงเย็นกลับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวผมมาเยี่ยมหลวงพ่อใหม่เนาะ
ได้ยินดี
อ๋อครับผมครับผม ครับพระอาจารย์ครับครับครับ
อ๋อนิมนต์ไปกรุงเทพ
นิมนต์ไปกรุงเทพ
ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยเอามาอวดมาอ้างเพื่ออะไรก็แล้วแต่ มันก็ผิดทั้งนั้นเลย แม้
แล้วตอนที่บวชนี่ หลวงปู่ฤทธิเดช
หลายปีนะ
ตอนที่บวชเนี่ย ทราบบ้างไหมครับว่าท่านมีวิชาลักษณะไหน
ท่านก็ ไม่รู้นั้นก็ไม่ได้บอกว่าท่านเรียนอะไรมีอะไรเพราะถือว่าพระใหม่
ต่างๆมาอยู่ ครับ
มันก็ ธรรมดาบวชแล้วก็ล้อมอบรมสั่งสอนทำวินัยข้อวัดปฏิบัตินี่แหละ
ครับ
แค่นั้น
แล้วท่าน เคยจำวัดอยู่ที่วัดไหนฮะ
เคยจำที่วัดสันติธรรมนะข้างในนู่นตำบลประดู่งามข้างในนู่น
ตอนนั้นเขาเรียกว่ากิจวัตรหรือว่ากิจปฏิบัติของท่านเป็นยังไง
ท่านก็ทำดีนะทำวัดทำวากิจวัดกิจวา
ครับ
สร้างวัดสร้างโบสถ์วิหารตั้งอะไรนี่
ครับ
เก้าพ่อหลักพ่อใหญ่พระสงฆ์สมเด็จพระสังฆราชวัดบวรแต่ก่อนนะท่านเข้าถึงบทสมเด็จ
ก่อนหน้านี้ท่านก็มีจารีตปฏิบัติที่ดี
ไปปากน้ำปากไกลท่านก็นิมนต์มา
ครับ
วางศิลาฤกษ์อะไรท่านก็มาท่านก็ทำหน้าที่นั่น
ครับแล้วตัวหลวงพ่อมาทราบเมื่อไหร่ครับว่าท่านมีวิชาอาคมเสกใบมะขาม
เสกไม่ก็เมื่อวานนี้เท่านั้นเอง
ก็ทราบจากข่าว
แล้วก็ไม่ได้ดูข่าวเขาไม่ได้ดูอะไรท่านที่ไม่ได้ดูนะ
ครับ อืม
แต่พระมาบอกว่าเงี้ย
ครับ
ก็รู้ได้แค่นั้นนะ
ครับในฐานะที่เป็นพระอุปัชฌาย์จะ ว่ากล่าวตักเตือนหรือว่า
คือเดี๋ยวนี้เราต้องการพบตัว
ครับ
แล้วทำเรื่องอย่างนี้เหตุอย่างนี้ขึ้นมานี่ มันเท็จจริงยังไงหรือมีวัตถุประสงค์อะไรเนี่ย เราก็ต้องฟังตรงนี้ว่า
ครับ
มันเป็นอุตริอวดอ้างหรือทำแบบว่า อะไรอ้างว่าได้สำเร็จมรรคผลได้นิพพานได้ฌานสมาบัติ ถ้ามันไม่จริงนะ มันก็เป็นถ้ามันจริงอะไรนี่ มันก็ไม่เป็นไร แต่วินัยก็บอกว่า อย่าไปบอกอย่าไปพูดรู้ได้อะไรก็ไม่พูดกับอนุสัมบัน
อ่า ต่อให้รู้ให้มีก็ห้ามพูดใช่ไหมฮะ
แน่นี่ รู้ในตัวในพระ
ครับ
พระรู้กันได้คนไกลบอกกันได้แต่กำหนดสมบัตินี่ ห้ามพูด ก็ปรับอาบัตินิดหน่อย
อ่า ครับ
ไม่เป็นไรโอกาสของอุปัชฌาย์และพระในปกครองก็คงจะ ไม่ปล่อยทิ้งไว้
ครับ
เพื่อจะให้รู้ว่าเท็จจริงยังไงท่านทำเพิ่มทำอย่างนี้ เราตอนนี้เราไม่รู้เจตนาของการกระทำของท่าน
ครับ อืม
ท่านเจตนามุ่งหมายไงทำท่านต้องไปทางไหน มันก็ต้องไปสืบดูตรงนั้นว่าทำอย่างนั้นมันผิดมากน้อยแค่ไหนอาบัติอะไรไง